ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับมื้อนี้นะครับมีของดีมาอีกแล้วมาพอนากันนี่ก็ต้องมีของดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วนะครับมื้อนี้นะครับถามกันมาดูถามกันมาจังเลยนะครับกับรถเกี่ยวเข่ามือสองอิเซกิมีบอนะครับมื้อนี้มีไม้ชมกันนะครับหนึ่งคันนะครับสภาพ สภาพนี่ผมบอกได้เลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์กล้าบอกเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แหละกันราคานี่ถือลงมากกว่าเก่าเกือบครึ่ง ตีสักครึ่งนึงก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องราคาถือลงมาหลายนะครับไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเป็นตัวเลือกในการพิจารณาสำหรับการเกี่ยวเข่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับมามาชมกันนะครับสเปคคร่าวๆตัวนี้นะครับเป็นรถเกี่ยวเข่าอิเซกินะครับ เอช ซี แปดสิบ นะครับ P plus นะครับ P plus นะครับ ถังบรรจุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลิตรนะครับอ่าตัวนี้นะครับเครื่อง แปดสิบ แรงม้าเทอร์โบนะครับแปดสิบ แรงม้าเทอร์โบนะครับตัวนี้อ่ะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมภาพชมสภาพคร่าวๆจานทดสอบเครื่องยนต์ทดสอบระบบให้เบิ้งนะนะครับเดินหน้าถอยหลังสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ อ่าเสียงเครื่องยนต์นิ่งๆแน่นๆนะครับระบบขับเคลื่อนใส่ได้ทุกเกียร์ อ่า อ่าเลี้ยวเป็นไหนครับ หักบ่บัดนี้อ่า อ่าคอมันยกขึ้นยกลงสบายบ่มีสะดุดครับระบบไฮดรอลิกใส่ได้เป๊ะ อ่าครับใส่ได้เป๊ะนะครับ อืม อ่าลองเกี่ยวให้เบิ่งนะ อ่า ระบบเต็มเต็มนิ่งๆใช้ได้สบายสบายนะครับ ใส่กันไปยาวๆเลยนะครับ อ่าท่อทรงเข่าไว้ไหนจานท่อทรง อ่า ท่อทรงเข่านะครับ หมุนได้กว้างครับหมุนได้หลายนะครับหมุนได้หลายนะครับท่อใหญ่ท่ออ้วนนะครับปล่อยเข่าได้ไวนะครับมอเตอร์ใหญ่นะครับปล่อยเข่าข้าวเดียวเบิดถัง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลิตรนี่ข้าวเดียวนะครับ บ่ผิดหวังครับ เอฟ ซี รถเกี่ยวเข่าอิเซกิฮูจักกันดีนะครับจุดแข็งของเขาก็คือเข่าสะอาดปล่อยเข่าไว้นะครับเกี่ยวดีนะครับลุยหน้าน้ำก็ได้นะครับ อ่า อ่าโอเคจันครับ ดับเครื่องเลยครับ อ่าช่วงล่างนะครับ บ่มีหักบ่มีดามนะครับ บ่มีหักบ่มีดามแท็ก เต็มนะครับใส่ได้นะครับซื้อไปใส่ได้เลยบอกไงคือคันนี้นะครับซื้อไปใส่ได้เลยนะครับ เอช ซี แปดสิบ P plus นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลิตรนะครับความจุเบิ้งกันนะรถปีใดจัน อ่ารถปี สองพันสิบแปด นะครับ สองพันสิบแปด นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับกับรถประมาณสามปีอายุประมาณสามปีนะครับอ่า มาเบิ้งรอบรอบตัวรถนะครับ พวกระบบ ตู้นวด อ่าเอาเบิ้งครับ ตู้นวด บ่มีเชื่อมบ่มีหักบ่มีดามตะแกรงเต็มนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมแม่งบ่ได้ล่างซื้อครับพ่อพี่น้องนะครับเอาไปทดสอบกันมานะครับ เพื่อให้เห็นว่ามันใส่งานได้อีหลีนะครับบ่แม่นรถจอดเก่าจอดนี่สิอ่านะครับ ตัวนี้นะครับ ถามหากันมาดูเดือดเหลือเกินนะครับ มือสองนะครับ ตัวนี้ซื้อผ่านธกสก็ได้นะครับ หรือที่ซื้อสดก็ได้ หรือสิผ่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาฟังราคากัน นะครับ อ่าสภาพนี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตู้นวดระบบสายพานนะครับ เต็มๆนิ่งๆเลยนะครับ ระบบหัวเกลียวทั้งหน้านะครับ เรียบร้อยสีสันสดใสนะครับพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ล่างก็ซื้อว่าไงคือบ่ได้ล่างก็ซื้อนี่แหละครับอ่าก็คือคันนี้นะครับคันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับคันนี้ขาพ่อแม่พี่น้องที่ซื้อสดผ่านธกสเฮาเฮ็ดใบเสนอราคาเสนอธกสได้ซื้อสดได้สบาย หรือพ่อแม่พี่น้องเงินบ่ถึงอยากสิผ่อนนะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเงินดาวตัวนี้นะครับ ถือว่านะครับสภาพจังซี่นะครับหายากครับพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วครับ รถก็แค่อายุ สามสี่ ปี ตีซะว่า สี่ ปีนะครับราคาถูกเรื่องเครื่องหนึ่งนะครับราคาถูกลงเครื่องหนึ่งนะครับเบิ่งเลขชั่วโมงจังหน่อยนะอาจารย์เป็นจังไหนเลขชั่วโมงเฮา ห้าร้อยสิบห้าชั่วโมงนะครับห้าร้อยสิบห้าชั่วโมงอ่าตีซะว่าบ่เกินห้าร้อยห้าสิบ หกร้อยชั่วโมงนี่ละอ่าเปิดเบิ้งก็ได้อ่า อ่าเราเบิ้งเนี่ยอ่าย่านที่ว่าตัวกันนะครับรุ่นนี้บ่มีจกตาแล้วนะครับ อ่าพัดลมนิ่งๆระบบมันเสียอย่างเดียวครับจอดอยู่ร้านบ่มีผู้ล้างให้ซื้อครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเสียอย่างเดียวนะครับทีมงานขี่ขันบ่มักล้างให้นะครับ อ่า ห้าร้อยสิบห้าชั่วโมงว่าท่านนะครับนะหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับตัวนี้นะครับ เปิดราคามาเลยนะครับสามารถซื้อสดต่อรองได้อีกนะครับซื้อผ่อนก็ได้ซื้อผ่อนดาวแสนเก้าแสนเก้าเก้านะครับ อ่าตัวนี้นะครับผู้ใดสนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามเขาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก นะครับหรือว่าสอบถามมาทางข้อความในช่อง YouTube เฮาก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับฝากไว้สำหรับรถเกี่ยวเข่า อิเซกิ แปดสิบ แรงม้า เอช ซี แปดสิบ พี plus นะครับ มือสองสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยสภาพนางฟ้าเลยนะครับผู้ใดสนใจฝากติดต่อมาครับขั้นที่แล้วผมลงแป๊บเดียวก็ สองสามมือก็ได้ขายเด้อ่ามือนี้ต้องฟ้าวมานะครับมือนี้ต้องฟ้าวมาอ่ะ ขอบคุณหลายๆครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ